ข้อ 381 อรรถกถาวิภังค์แห่งสัญจริตสิกขาบทนั้นว่า บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ามาตุรักขิตาได้แก่ สตรีที่มารดารักษา คือมารดารักษาโดยประการที่จะสำเร็จการอยู่ร่วมด้วยบุรุษไม่ได้ ด้วยเหตุนั้น แม้ในบทภาชนะแห่งสัญจริตวิภังค์นั้น พระอุบาลีเถระจึงกล่าวว่า มารดาย่อมรักษา คุ้มครอง ยังตนให้ทำความเป็นใหญ่ ยังอำนาจให้เป็นไป บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ารักขติความว่า ย่อมไม่ให้ไปในที่ไหนๆ บทว่าโคเปติความว่า ย่อมกักไว้ในที่คุ้มครองโดยประการที่บุรุษเหล่าอื่นจะไม่เห็น สองบทว่าอิสริยังกาเรติความว่า ห้ามการอยู่ตามอำเภอใจแห่งสตรีนั้นประพฤติข่มขี สองบทว่าวสังวัตเตติความว่า ยังอำนาจของตนให้เป็นไปในเบื้องบนแห่งสตรีนั้นอย่างนี้ว่า เจ้าจงทำสิ่งนี้ อย่าได้ทำสิ่งนี้ แม้สตรีทั้งหลายมีสตรีที่บิดารักษาเป็นต้น พึงทราบโดยนัยนั้น โคตรหรือธรรมย่อมรักษาไม่ได้ แต่ว่าสตรีอันชนผู้มีโคตรเสมอกัน และอันชนผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน คือชนผู้บวชอุทิศพระศาสดาพระองค์เดียวกัน และชนผู้นับเนื่องในคณะเดียวกันรักษาแล้ว ท่านเรียกว่าสตรีผู้อันโคตรรักษา สตรีผู้อันธรรมรักษา สตรีเป็นไปกับด้วยอารักขา ชื่อว่าสตรีมีอารักขา สตรีเป็นไปกับด้วยอาชญารอบ ชื่อว่าสตรีมีอาชญารอบ